คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการเกาเนี่ยไม่ได้เกิดจากคันเท่านั้น
คือไม่อยากจะบอกเลยว่าภูมิแพ้เนี่ยมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายขาด
ระดับดีกรีขนาดไหนครับเมื่อไหร่ที่เราจะต้องแนะนำเจ้าของว่าควรจะต้องไปพบสัตวแพทย์
กว่ามันจะคลานจากรูขุมขนหมาปีนมาอยู่สู่รูขุมขน
ครับ
อ๋อครับ
คน นั่นยากมากขนาดแค่จากหมาสู่หมายังยากเลย
เหาคนกับเหาสัตว์เนี่ยติดกันไหมครับ สวัสดีครับหมออ้อยครับ
สวัสดีครับหมออู๋ครับ
แล้ววันนี้ครับ VPAT Pet Channel นะครับเราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเกาครับ
เราอยู่กับอาจารย์มัทุรวรรณหรืออาจารย์มุกนะครับจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาการเกาเนี่ยครับที่หมาแสดงออกมาเนี่ยมันสามารถบ่งบอกถึงอะไรได้บ้างครับอาจารย์มุกครับ
ถ้าเกานะคะโดยหลักก็คือมาจากคันนะคะ
อืม อืม
คันในสุนัขเนี่ยเราจะเห็นได้ตั้งแต่เกาแกะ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 บางตัวก็แทะเท้าเลียเท้าหรือบางตัวอาจจะเอาตัวไปถูกับเฟอร์นิเจอร์หรือว่าไปกลิ้งบนพื้น แล้วก็อย่างในแมวนะคะ เราก็อาจจะเห็นอาการที่เจอบ่อยๆก็คือเลีย แล้วก็อาจจะมีเกาได้บ้าง
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการเกาเนี่ยไม่ได้เกิดจากคันเท่านั้นอาจจะเกิดจากโรคอื่นๆได้ใช่ไหมครับอาจารย์มุก
ก็จริงๆแล้วโรคผิวหนังเนี่ยจะเป็นตัวหลักเลยที่ทำให้เกิดอาการคันในสุนัขแล้วก็แมวนะคะแต่ถามว่าเกิดจากปัญหาอื่นได้ไหมก็ได้
อืม ครับ ครับ
เช่นอาจจะมีปัญหาของโรคระบบประสาท
อืม
หรือจากเรื่องปัญหาทางพฤติกรรม อันนั้นก็เป็นไปได้
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ได้เยอะมากอาจจะประมาณสัก
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เราจะเจอ
อ๋อ แล้วโรคที่เป็นท็อปฮิตครับอาจารย์บุ๊กที่ทำให้สุนัขเนี่ยเกามันมีโรคอะไรบ้างครับ
ค่ะ โหโรคที่ทำให้สุนัขเกานะคะ ที่เจอบ่อยมากๆเลยตอนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโรคภูมิแพ้
ครับ
อืม
นะคะบางทีพาออกไปข้างนอกบ้าน
โอ้
แล้วก็อาจจะมีอย่างเช่นว่ามีพวกเห็บหมัดหรือบางทีไปติดตัวไรขี้เรื้อนมาก็ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ อืม อืม โอ้อาจารย์อู๋เคยได้ยินโรคภูมิแพ้ในสุนัขไหมครับ
เคยได้ยินนะครับแล้วก็จะเจอค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับแต่ส่วนใหญ่เจ้าของมักจะมาด้วยอาการอื่นด้วยเช่นบางทีมีหูอักเสบหรือว่ามีอาการแดงๆอะไรเงี้ยเขาก็มักจะถามเพิ่มเติมครับทีนี้อยากทราบว่ามีอาการอะไรบ้างครับอาจารย์ที่เป็นอาการเด่นชัดว่าอันนี้คือเข้าข่ายของการภูมิแพ้แล้วอะครับ
ครับ ครับ
อาการภูมิแพ้เนี่ยถ้าอย่างของในสุนัขนะคะจะค่อนข้างชัดเจนก็คือจะมีอาการเกาคันที่บริเวณไหนเช่นบริเวณหน้านะคะเคืองตาบางทีไปหาคุณหมอตาก่อนเพราะว่าอุ๊ยหมาตาแดงดูคันตานะคะอาจจะมีปัญหาหูอักเสบ
ครับ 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 ครับ
หรือว่าที่เห็นบ่อยก็คือเลียนะคะเลียเท้าสี่เท้าเลยอมบางทีอมเท้าหายไปเลยส่วนในแมวนะคะภูมิแพ้ในแมวเนี่ยอาการเขาจะแสดงไม่เหมือนกับในสุนัขจะมีตั้งแต่ว่าคันหัวคันคอบางตัวอาจจะมีอาการของที่ว่าเป็นตุ่มขึ้นบริเวณหลังนะคะหรือบางทีฉันเลียเนี่ยแหละเลียสองข้างสมมาตรกันโอ้แต่ว่าขนบางลงแต่ว่าผิวหนังปกติบางตัวก็ปากแหว่งไปเลยด้านบนนะคะเป็นริมฝีปากแหว่งหรือเลียเลียเลียจนผิวหนังมันนูนแดงแฉะอันนั้นเราก็เจอได้
อืม ครับ
ถ้าเราจะวินิจฉัยเลยว่าอ่ะตัวนี้เป็นภูมิแพ้หรือเปล่าเราจะวินิจฉัยไงครับ
ต้องซักประวัติจากเจ้าของ
ครับ
อืม
ประวัติเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ซักประวัติเสร็จอุ้ยดูแล้วมันน่าจะเข้ากลุ่มไหนถ้าสมมติว่าเราตัดว่าเอาไม่ได้เป็นจากพวกปรสิตภายนอกไม่ได้มาจากการติดเชื้อแล้ว
ครับ
แล้วหมาหรือแมวยังมีอาการคันอยู่เนี่ยค่ะอันนี้จะสงสัยเลยว่าน่าจะเป็นภูมิแพ้
ครับ
นะคะ
เจ้าของบางคนเนี่ยอาจจะอยากสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าหมาฉันเป็นภูมิแพ้แล้วอ่ะ จะรักษายังไง
คือไม่อยากจะบอกเลยว่าภูมิแพ้เนี่ยมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายขาดค่ะแต่ว่ามันเป็นโรคที่จัดการได้
ครับ เลี่ยงได้
เลี่ยงได้เราหาต่อไปว่าอุ๊ยแพ้อาหารแล้วแพ้จากอะไร
อืม
เราเลี่ยงอ่าโอเคหมาเราก็ไม่ไม่มีอาการคัน
อืม อืมครับภูมิแพ้เนี่ยคันคราวนี้โรคปรสิต ที่ทำให้เกิดอาการคันที่เราจะรู้จักกันก็จะมีอาจจะเป็นเห็บหมัด
ครับ
ค่ะ
ไรขี้เรื้อนต่างๆเนี่ยครับพวกนี้เนี่ยมันทำให้คันขนาดไหนครับแล้วชนิดไหนทำให้คันบางชนิดไหนไม่คัน
โอ้โหมันเยอะมากเลยนะจริงๆแล้วแต่ที่เราเจอบ่อยเลยก็จะเป็นโรคขี้เรื้อนแห้งนะคะไรขี้เรื้อน
ใช่ครับเอาที่เอาที่เราเจอบ่อยๆสัก ใช่ ครับ
ครับ
แห้งถ้าไรขี้เรื้อนแห้งก็จะเป็นตัวที่คันสุดๆเลยอยู่ดีๆก็
ครับ
ครับ
คันถามว่ามีตัวไรตัวอื่นอีกไหมก็มีเช่นตัวไรในหูนะคะ
ครับ อืม
อืม
แล้วไอ้ตัวไรตัวนี้เนี่ยไรในหูเนี่ยมันก็มีความพิเศษของมันคือ มันทำให้เกิดแพ้ทั้งตัวได้
โอ
เพราะฉะนั้นบางทีคันอยู่ในหูแค่นี้แต่ฉันเกาทั้งตัวเลยก็คันมาก
้ อืม ครับพวกไรขี้เรื้อนเปียกครับ
ๆอ่าไร
คันไหมฮะตกลง
ไรขี้เรื้อนเปียกหรือดีโมเด็กซ์เนี่ยนะคะก็เจอได้เยอะโดยเฉพาะหมาอย่างเช่นแบบเป็นหมาพันธุ์แพ้ถ้าเป็นไรขี้เรื้อนเปียกเนี่ยมันเป็นตัวไรที่อยู่ในรูขุมขน
ครับ อืม
ครับ
ครับ
แล้วไม่ใช่ว่าทุกตัวจะเป็นคือต้องภูมิคุ้มกันมันมีปัญหา
อืม
อืม
นะคะแต่จะยังไม่คันแต่ว่ามันจะเริ่มคันต่อเมื่อว่าเอ๊ะมันเริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้น
อ้อ
อ่า
อืม
ตัวรูขุมขนอักเสบมากขึ้นมีการติดเชื้อแทรกซ้อน
ครับ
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 เช่นแบคทีเรียหรือยีสต์ตอนนั้นเริ่มจะเริ่มเป็นตุ่มแล้วก็แตกเป็นแบบ
อ๋อ
อืม
ตุ่มน้ำเลือดอย่างเงี้ยอันนั้น
อืม
ครับ
น่ะก็จะเริ่มคัน
อาจารย์มุกครับนอกจากไรขี้เรื้อนแห้งขี้เรื้อนเปียกที่ทำให้สุนัขคันแล้วเนี่ยมันยังมีพวกเหาเนี่ย ในสัตว์เลี้ยงก็มีพวกนี้ทำให้เกิดอาการคันด้วยไหมครับ
ได้หมดเลยค่ะ
อืม
เหานะคะก็ถ้าเป็นแบบเหามีทั้งแบบเหาแบบดูดเลือดกับเหาแบบกัด
ครับ โอ้
ครับ
ถ้าเหาแบบกัดเนี่ยก็จะทำให้คันนะคะก็มีอาการ
ครับ
อ๋อ
เกา
ครับ
แล้วก็จะเห็นเหมือนในคนเลยเป็นแบบตามเส้นขนแล้วมีแบบอะไรข
ครับ
อืม
าวๆเกาะอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
พวกนี้เหาเหาคนกับเหาสัตว์เนี่ยติดกันไหมครับ
โอ้ยไม่ติดเลยค่ะของใครของมันเลยนะคะไม่ต้อง
อ่า อ๋อ
ครับ
ห่วง
แล้วอาจารย์ครับแล้วอย่างระดับดีกรีขนาดไหนครับเช่นการเกาการแดงอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่ที่เราจะต้องแนะนำเจ้าของว่าควรจะต้องไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจผิวหนังแล้วอะครับอาจารย์
ถ้าเลียวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งอันนั้นนะโอเคอาจจะเป็นแต่งตัวได้ในสุนัขนะ
ครับ
แมวเขาต้องเลียแต่งตัวของเขาอยู่ละ
ครับผม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มเริ่มเลียแล้วก็เกาแล้วถ้ายิ่งเห็นแบบผิวหนังแดง
ครับ
มีตุ่มขนหายโอเคอันเนี้ยไม่ควรรอ
อืม อืม
ไปพบสัตวแพทย์เลยดีกว่าเพราะว่า
ครับผม
ถ้ายิ่งรอค่ะผิวหนังส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยหายไปเอง
อืม
มันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอมาอีกทีนึงก็ก็ขนหายหมดแล้วต้อง
ครับ
ครับ
เออ
กินยาเยอะเนี่ยค่ะ
ครับผม กรณีที่เราเลี้ยงอย่างใกล้ชิดเอาไปนอนด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมีตัวไหนที่ติดกับคนไหมครับมีอะไรต้องระวังไหมครับ
ตัวไรที่มีติดต่อสู่คนได้ไหมมีค่ะแต่ว่าต้องใกล้ชิดกันมากๆนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรไรขี้เรื้อนแห้งได้นะคะตัว
ครับผม อืม ครับ
ไรในหูได้ไหมก็ได้หรือตัวไรที่เรียกว่าตัวไรไคเลเทียล่านะคะ
อืม ครับผม
ก็ติดสู่คนได้แต่ต้องบอกว่ามันก็ต้องใกล้ชิดกันระดับหนึ่งบางคนแบบเอาแมวต้องดูทีวีแบบคุณผู้ชายเนาะแบบไม่ใส่เสื้ออย่างเงี้ยเอาแมวมาวางอยู่บนพุงแล้วดูทีวีอย่างเงี้ยก็ตัวไรก็ก็มากัดที่พุงอย่างเงี้ยได้ไหมก็ได้ค่ะแต่ว่าที่จะเจอก็คือว่าบางทีเจ้าของอะค่ะไปหาคุณหมอที่แบบคลินิกความงามอุ้ยสิวขึ้นกับคุณหมออ่า
อืมครับ อะฮะ ครับ อา อืม ได้ อืมครับผม ครับ
แล้วก็คุณหมอก็ถามว่าอ้าวแล้วแบบว่าที่บ้านเลี้ยงหมาหรือเปล่าเนี่ยขี้เรื้อนจากหมาติดมาได้นะตัวขี้เรื้อนดีโมเด็กซ์อย่างเงี้ยเพราะจริงๆคนก็มีขี้เรื้อนดีโมเด็กซ์อยู่ที่ผิวหนังของตัวเองนะคะแต่เป็นของคนแล้วก็มาบอกว่าให้เอาหมาไปทิ้งหรือยกให้คนอื่น
ครับ อืม อืม ครับผม อืม
แต่จริงๆแล้วมันคือมันคนละชนิดคือกว่ามันจะคลานจากรูขุมขนหมาปีนมาอยู่สู่รูขุมขน
ครับ
อ๋อครับ
คน นั่นยากมากขนาดแค่จากหมาสู่หมายังยากเลย
และนี่แหละครับคือสาระดีๆที่ VPAT Pet Channel หามาฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องอาการคันและเกาในสัตว์เลี้ยงครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มุกมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณ
ับ
ับ
ค่ะ
แชร์ได้ไม่ต้องเช็ค
เปิด VPAT Pet Channel เหมือนมีสัตวแพทย์เป็นเพื่อนครับ
แล้ววันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ การเกาการเลียในสุนัขและแมวนะคะเจ้าของบางท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันไม่ใช่เสมอไปถ้าเราสังเกตเห็นว่าสุนัขและแมวของเรามีการเกา มีการเลีย มีการถูมากเกินกว่าปกติก็แนะนำให้ไปปรึกษาสัตวแพทย์เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจากปัญหาเล็กก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่จัดการได้ยากต่อไปค่ะ